สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส กลับมาในห้องครัวอีกท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี่หนึ่งเมนูนะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็คือน้ำพริกกากหมูครับท่านผู้ชมครับเราก็จะเอาน้ำพริกกากหมูเนี่ยมาทำเมนูนี้กันครับไข่ม้วนชะอมน้ำพริกกากหมูกันครับนี่ผมมีน้ำพริกกากหมูแต่ท่านผู้ชมครับถ้าสมมติทำแล้วเหลือเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนจะทำเนี่ยให้มาอุ่นกระทะเบาๆนะครับไฟเบาๆอุ่นให้เขาเงาขึ้นมาอีกรอบพร้อมกับกรอบขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับไล่ความเย็นออกนะครับอันนี้เก็บได้นานเลยนะครับ แล้วก็มาคั่วๆเบาๆนะครับตอนนี้ผมจัดการเรียบร้อยคั่วเรียบร้อยทีนี้มาดูไข่ครับ ง่ายมากเลยผมมี นี่ชะอม เด็ดชะอมไว้ก่อน ไม่อยากได้ชะอมที่แบบใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา จะเป็นอุปสรรคในการห่อน้ำพริกกันเดี๋ยวผมรูดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะสับเขาครับให้เขาเล็กหน่อย ยาวสั้นไม่เป็นไรครับตอนนี้เอาอ่อนไว้ก่อนนะครับ ตามยาวตามสั้นเนี่ยเราใช้มีดสับอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคเอาละครับพอแล้วตามนี้ นี่ท่านผู้ชมครับผมก็จะ นี่ครับ ย่ำอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ชิ้นเขา ยาวเกินไป ไข่เลยครับ จาก4ฟองโอเคน้ำปลาหน่อยครับ น้ำปลาเนี่ยท่านผู้ชมครับผมอยากจะให้น้ำปลาเขาเยอะแล้วออกเค็มนิดๆเพราะว่าน้ำพริกเนี่ยเราจะมีอมเปรี้ยวอยู่นะครับ นี่ครับ ไข่เจียวชะอมของเรา เรียบร้อย โอเคกระทะครับ น้ำมันครับเรียกว่าขวดจุกใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เปิดง่ายเห็นไหมครับใช้ได้เลยนี่ ดีเรียกว่าง่ายกว่าเก่าเยอะทีเดียว นี่ครับน้ำมันพืชตราองุ่นของเราครับเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ปล่อยกระทะให้ร้อนไว้ก่อนท่านผู้ชมครับน้ำพริก ผมก็จะเอาน้ำพริกเนี่ย ทำให้เขาเล็กหน่อยครับเพราะเดี๋ยวเราจะห่อเขา หอมกากหมูมาก ย่ำแบบนี้เวลาเราห่อไข่ไปแล้วเนี่ย เราจะได้ไม่ต้อง มี เขาเรียกอะไรเคี้ยวเปลือกต่างๆกระทงกระเทียมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับจะได้ละเอียดเลย นี่แหละครับ เอาละ เอากลับไปที่เดิมก่อน กระทะเรา หอมมากหอมมาก เอาละครับกระทะร้อนน้ำมันร้อนกระทะร้อน ไข่แล้วครับ ผมอยากจะทำให้เขาบางๆครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ เพิ่ม ชะอมเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ลดไฟนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะเดี๋ยวจะไหม้ซะเราอยากจะให้ไข่เจียวเราหอมๆครับ น่าจะสุก มา สุกหอมดีแล้วจะห่อน้ำพริกกันครับ จานหน่อยทีนี้ ขออีกชิ้นหนึ่งครับ น้ำมันเพิ่มอีกนิดนึง กระทะร้อนหน่อย ก็รอให้ใส่ด้านล่างเหลืองหอมหน่อยนะครับเวลาทอดแบบนี้กลิ่นที่ออกมาก็จะรู้เหมือนกันนะครับว่าไข่เราเริ่มที่จะหอมแล้ว เดี๋ยวให้เขาเกรียมนิดนึง โอเคได้แล้วครับ เราก็จะลองมาห่อข้างนอกดู ทำแตงกวานิดนึงก็หั่นแตงกวาสำหรับแหนมเขานะครับ ผมใช้หั่นแบบเฉียงแบบนี้ มาถึงไข่แล้วครับ จริงๆตรงนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเพราะเขากรอบๆครับ ผมก็เป็นห่วงนี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับน้ำพริกกากหมูนะครับที่เสร็จเมื่อกี้นี้แล้วผมก็มาทำเป็นไข่ม้วนชะอมน้ำพริกกากหมูครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ต้องชิมก่อนละครับน้ำพริกอยู่ในนี้เสร็จไข่เจียวชะอม ตัวน้ำพริกท่านผู้ชมครับรสชาติเรียกว่าเผ็ดนำนะครับแล้วก็มีมะขามที่เมื่อกี้เราทำเนี่ยเวลากัดเจอก็มีเปรี้ยวที่กากหมูก็จะหอมอย่างเงี้ยก็จะเป็นรสชาติที่จัดจ้านอยู่ข้างในแล้วก็ตัวไข่กับชะอมก็จะมีน้ำปลาใช่ไหมครับทอดจนหอมเนี่ยความหอมของเขาเนี่ยก็จะกลมกล่อมเหมือนเราจิ้มน้ำพริกอย่างนั้นเลยครับแต่ว่าสำเร็จก็คือมาต่อยอดเป็นเหมือนม้วนๆทำให้เขาดูสวยหน่อยแทนที่เราจะเอามาตักจิ้มเอาไข่แนมเฉยๆนะครับนี่ก็เป็นอีก2เมนูนะครับท่านผู้ชมครับที่มาฝากท่านผู้ชมกันเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแล้วก็มีที่บ้านมีครบผมเชื่อว่าชะอมก็หาง่ายครับไข่ก็มีอยู่แล้วประจำที่บ้านนะครับน้ำพริกกากหมูเวลาทำแล้วเก็บไว้ได้นานได้เลยนะครับแล้วก็มาห่อแบบนี้ครับอร่อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับเป็น2เมนูแนะนำครับสำหรับ เมนูของสัปดาห์นี้เวลาหมดอีกแล้วท่านผู้ชมครับแต่ท่านผู้ชมอยากจะดูย้อนหลังอยากจะดูว่ายอดเชฟไทยนำเสนออะไรให้ท่านผู้ชมไปบ้างแล้วเนี่ยหรือคิดอาหารอะไรไม่ออกใส่คำว่ายอดเชฟไทยแล้วก็เมนูที่ท่านผู้ชมอยากจะได้ที่จะทำนะครับเข้าไปใน YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็ติดต่อสื่อสารกันทาง Facebook นะครับท่านผู้ชมครับหรือว่า Line ก็ได้ครับ Line @yordchefthai ก็จะได้เจอแล้วก็พูดคุยกันครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 กับรายการยอดเชฟไทยครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ